จ้ะแม่น้อยจะเฮ็ดปลาสลิดแดดเดียวนะคะ วันนี้ก็เอาน้ำเปล่ามาเลยค่ะ เอาน้ำเปล่ามาเลยนะคะ ใช้น้ำเปล่า วันนี้ไม่ได้ใส่ใส่เกลือเป็นเกลือทะเลนะคะ เกลือเม็ดใหญ่ ถ้าปลาสลิดดองเกลือวันนี้มันสิแซ่บกว่ากันนะคะ ถ้าไผบ่มีก็ใส่เกลือธรรมดาทั่วไปได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ให้น้ำมันเค็มนะคะเราจะดองนะคะ ความเค็มกะกะเอานะคะ ชอบเค็มน้อยเค็มมาก มันขึ้นอยู่ที่เฮาแช่ เวลาเฮาแช่น้ำนะคะ แช่ไว้นานก็เค็มเยอะนะคะ แต่ถ้ามันเค็ม ถ้าน้ำมันเค็มมันก็แช่ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเนาะ ข้นค่ะ ถ้าบ่มีเกลือทะเลใส่เกลือหยัง เป็นเกลือต้มบ้านนอกเฮาก็ได้ ถ้าคนอยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าคนอยู่ต่างประเทศก็ใส่เกลือทะเลนะคะ มีขายเป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆในห้างฝรั่งนะคะ เป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆสีในห้างฝรั่ง ไปหาได้นะคะ ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้เกลือทั่วไปได้นะคะ เกลือป่นทั่วไปได้ แต่ว่าแม่น้อยว่าถ้าเอามาดองปลาสลิดหรือว่าเอามาหมักปลาสลิดแดดเดียวแล้วมันบ่แซ่บนะคะ จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่น้ำตาลตัดลงไปค่ะ ถ้าเค็มอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่สูตรใครสูตรใครเนาะความชอบ ส่วนผงชูรสจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ห้ามใส่รสดีนะคะ มันไม่อร่อยค่ะ มันเสียรสชาตินะคะ ผงชูรสใส่ลงไปค่ะ แซ่บไผแซ่บเพิ่นนะคะ ปลาสลิดแม่น้อยได้ล้างแล้วเรียบร้อย ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ แล้วก็เป็นปลาสลิดแช่แข็ง นำมาบั้งให้สวยงามนะคะ ล้างกับแป้งสาลี่ค่ะ แม่น้อยจะข้นน้ำตาลนิดนึงก่อนนะคะ น้ำตาลกับเกลือ ชิมค่ะ ชิมความเค็ม ความเค็มได้ ความนัวไม่ต้องพูดถึงใส่ไปแล้ว เติมน้ำตาลอีกหน่อย ให้มันมีรสชาติ ไม่ได้จะเอาให้ออก เข้มๆ แล้วก็ออกหวานนิดนึงนะคะ ผู้ใดมักแบบเข้มอย่างเดียวก็เอานะคะ แล้วแต่อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าแม่น้อยทำแบบนี้นะ อยู่ที่เราใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วกันนะคะ อยู่ที่เราใส่เกลือน้ำตาลผงชูรสเนาะ จากนั้นน้ำปลาสลิดลงแช่เลยค่ะ ถ้าเราเฮ็ดปลาเค็มเนี่ย ถ้ามันจะมีแต่ความเค็มอย่างเดียวมันก็บ่แซ่บค่ะ มันบ่นัว เวลาเรากินมันก็บ่แซ่บ นี่ถ้าเราหมักได้แล้วนี่ เราเอาขึ้นมาตากแดด แดดบ่มีก็ผึ่งลมนะคะ ให้มันหมาด หรือบ่ซั้นก็เอาใส่ในเตาอบนะคะ เปิดไฟ ห้าสิบ องศาบนล่าง ไว้สักครู่ แล้วก็ปิดเตา แล้วก็พักไว้ แล้วก็เอาออกมาเก็บก็ได้เหมือนกันค่ะ แทนแดดนะคะ เปิดเตาพอร้อนๆซื่อๆ แล้วก็ปิดเตาไว้ แล้วก็ให้มันอบอยู่ในหั่น มันก็จะกระชับเวลาได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนที่แช่นี่เราต้องเลี้ยงปลาดีๆเลี้ยงปลาสวยๆอย่าให้มันหักให้มันงอนะคะเพราะว่ามันจะไม่สวยเวลาเรามาตากมันก็จะไม่สวยปลาเรามันจะไม่สวยนะคะต้อง ให้มันนอนลงอย่างซีดีๆนะคะไม่น่าจะแช่ไว้โดนบ่ไม่น่าจะแช่ไว้สามชั่วโมงนะคะ สามชั่วโมงก็จะเอาขึ้นเลยนะคะแล้วก็จะเอาขึ้นมาตากเอาขึ้นมาผึ่ง อันนี้ก็ แล้วแต่ว่าเฮามักเข้มหน่อยเข้มหลายไม่น้อยจะเอาเข้มพอดีนะคะก็ใส่เวลาแค่สามชั่วโมงพอนะคะแล้วแล้วก็ได้เวลาแล้วนะคะเฮาก็จะเอาปลาสลิดขึ้น วางบนตะแกรงนะคะ ปลาสลิดอัน คันเฮาเฮ็ดปลาสลิดเข้มจังซี่นะคะแม่น้อยอยากจะบอกอย่างนึงว่าเฮาอย่าเฮ็ดให้มันเข้มเกินไปให้เฮากินให้มันถูกเขาเรียกอะไรล่ะกินให้มันถูกกับกินปลาด้วยเนาะค่ะให้มันได้ถูกรสชาติปลานำนะคะบ่แม่นว่าเออเป็นปลาเค็มปลาแดดเดียวสิต้องเฮ็ดเค็มปรี๊ดเลยมันบ่แม่นนะคะเฮาต้องให้มันมีความแซ่บนำนะคะ ให้ได้รสชาติของปลานำนะคะเวลาหมักเฮาอย่าให้มัน นี่ เวลาเฮาจับเนี่ยมันสิดังกรึบกระดูกคันมัน นี่เห็นบ่กดแล้วมันสิดังฟี่จังซี่แสดงว่า นี่มันหมักได้ที่ค่ะ นี่มันสิดังแกรก นี่ คือปลาที่เฮาทำแล้วมันได้ที่นะคะ เฮาหมักเฮาหมักปลาได้จังซี่นะ นี่มันจะดังแกรก เห็นบ่คะแม่น้อยบีบให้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 ฟังเลยนะคะ บีบให้ฟังกันชัดๆเลย นี่ค่ะ นี่คือปลามันรัดตัว เราจะว่างให้มันห่างๆกันมันจะได้แห้ง อ่าถ้าผู้ใดฟ้าวก็เอาเข้าเตาอบอย่างแม่น้อยบอกนะคะส่วนใครไม่รีบก็เอาผึ่งอย่างนี้แหละค่ะถึงเราจะเป็นหน้าหนาวเราก็ผึ่งได้ เฮากับผึ่งน้ำแน่เฮาบ่ได้ฟ้าวกินเนาะ ถึงบ่มีแดดก็ผึ่งแม่น้อยจะเอาวางไว้ใต้เครื่องทำความร้อนนะคะในบ้านนะคะตรงห้องครัวนี่แหละ เพราะว่าแต่ละคนอยู่ในต่างประเทศก็สิมีเครื่องทำความร้อนอยู่ในหน้าต่างแถวหน้าต่างอยู่แล้วเนาะเฮาก็ไปวางไว้ข้างๆก็ได้แล้วนะคะ นี่เห็นบ่เวลาเราบีบมันสิดังแป๊ก นี่จ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ แม่น้อยจะทิ้งไว้คืนนึงแหละจ้ะเดี๋ยวสิเอาไว้ใต้ไอ้เครื่องทำความอุ่นในบ้านนะคะ เดี๋ยวมันก็แห้งเพราะว่ามันมีความร้อนมันเป็นอุ่นๆอยู่แล้วนะคะ ปลาแดดเดียวไม่จำเป็นต้องตากให้แห้งสนิทนะคะปลาแดดเดียวเดี๋ยวล้างมือแป๊บนึงนะคะ ล้างมือเสร็จมือก่อนเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจ้า เสร็จแล้วนะคะสำหรับปลาสลิดนะคะแม่น้อยได้จักโตได้หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสามโตนะคะแพ็คนี้นะคะเป็นเงินร้อยกว่าโคน ก็สิถือโตละ สิบกว่า สิบแน่แปดแน่เนาะมันมีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะนี่ค่ะ มีตัวเล็กตัวใหญ่เห็นไหมคะ ปลาสลิดเราก็เรียงอย่างสวยงามพร้อมที่จะไปว่างเดี๋ยวให้มันแห้งเราจะเอามาให้เบิ่งนะคะ พอเสร็จแล้วเฮ็ดจังไดไว้แบบเดิมค่ะพอมันแห้งแล้วหมาดแล้วก็เอาใส่ถุงแพ็คเข้าช่องฟรีซอยากกินเมื่อไหร่ก็เอามาทอดนะคะเราก็จะได้กินปลาสลิดทอดใหม่ๆนี่ค่ะ การถนอมอาหารของคนไก่บ้านของเฮาเนาะก็ลองเฮ็ดเบิ่งเดี๋ยวแม่น้อยสิให้เบิ่งตอนมันเสร็จอีกเทื่อนึงนะคะ
แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับปลาสลิดแดดเดียวเห็นไหมคะแห้งขนาดนี้พอดีเลยจ้ะ เขาก็จะทำการเก็บใส่ถุงแพ็คเก็บนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทอดให้เบิ่งนำนะคะ นี่ค่ะแห้งพอดีเลยนะคะใส่ถุงแล้วเข้าช่องฟรีซไว้ได้นะคะสบายๆนะคะ ไม่ต้องให้มันแห้งหลายมันจะบ่แซ่บแห้งซ้ำนี้พอดีนะคะ เนี่ยก็ร้อยอ่าซื้อมาร้อยกว่าโคนนะมาหมักเองมันก็ได้รสชาติตามที่เราต้องการเนาะเดี๋ยวเราจะไปทอดให้เบิ่งนะคะ แล้วเรียบร้อยสำหรับปลาสลิดทอดนะคะเห็นไหมคะปลาแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวง่ายๆบ้านๆหน้าตาทอดแล้วออกมาน่ากินบ่คะลองไปทำดูนะจ๊ะส่วนนี้ก็แพ็คใส่ถุงแล้วเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะเอาเข้าช่องฟิตนะคะ อยากกินเมื่อไหร่ก็ออกมาทอดเห็นบ่ง่ายๆบ้านๆตามสไตล์ของแม่น้อยเหมือนเดิมจ้ะ เฮาเฮ็ดเองมันก็สิได้ความเค็มตามที่เฮาต้องการนะจ๊ะเนาะถ้าเฮาไปซื้อเขาลางเจ้าก็เค็มแห้งเนาะลางเจ้าก็จืดไปบ่ได้รสชาติตามที่เฮาต้องการถ้าเฮาซื้อเฮ็ดเองมันสิสมใจปรารถนานะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีเหมือนเดิมจ้ะด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ